สวัสดีครับ วันนี้พามาแกะกล่อง กล้องอินฟราเรดรุ่นใหม่นะครับ เป็นของ Henbaker นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หน้าตาก่อนแกะก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในกล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ เก็บไว้ก่อน ในกล่องก็จะเป็นตัวเคสใส่มาอีกในตัวกล่องนะครับ แน่นหนานะครับแกะเลยก็จะมีคู่มือนะครับ เป็นกล้องรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้กล้องอินฟราเรดตัว CY นะครับ ตัวที่ขายอยู่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นรุ่น CY 789 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น CY 800 นะครับ มาใหม่ แล้วก็ตัว RL เนี่ยก็จะมีเลเซอร์นะครับ ก็คือเป็นตัวมีเลเซอร์วัดระยะในตัวนะครับ ตัวนี้ body น่าจะสวยครับ มาชมไปพร้อมๆกันเลย อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์พวกขายึด มีสาย มีนะครับ อุปกรณ์ ก็จะมีรางนะครับ ตัวนี้กล้องพวกนี้ก็เป็นกล้องใช้แทน scope นะครับ ไม่ได้ต่อ scope นะครับ ตัวนี้ก็คือใช้เหมือน scope นะครับ มีเส้นติดเส้นเล็งได้ ก็รางตัวนี้ก็ออกแบบมาปรับฟิตได้ทุกระยะแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าปืนใครไม่ใช่รางพิคาทินี่เป็นราง 11 มิลก็ถอดตอตัวนี้ออกนะครับ ใช้หกเหลี่ยมหมุนต่อก็จะวางใส่กับราง 11 มิลได้นะครับ ปรับฟิตได้ เดี๋ยวดูด้านในกันเลยครับ พร้อมกันเลย ด้านในก็จะมี นี้น่าจะเป็นยางรองตา ข้างในกล่องแกะถุงเลย นี่เป็นซองใส่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ body เล็กกว่ารุ่น CY 789 เยอะ ตัวนี้ทำมาใหม่นะครับ body สวยถือว่าสวยเลย เป็นโครงเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลลอยนะครับ ก็จะแข็งแรงกว่า รุ่นนี้จะเป็นรุ่นกันน้ำนะครับ รุ่น CY 789 ไม่ได้กันน้ำนะครับ body จะเป็นพอลิเมอร์นะครับ แต่ก็สามารถรับแรง recoil ปืนลูกซองได้สบายครับ body ที่เป็นพลาสติก แต่ตัวนี้อัปเกรดขึ้นมาเป็นพวก body อลูมิเนียมนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นไฟฉายแสงอินฟราเรดนะครับ ปรับซูมได้ครับ ซูมเข้าซูมออกได้ ก็จะมีเลเซอร์วัดระยะด้วยนะครับตัวนี้ มีฝาปิดเลนครับ ตัวนี้เลน โอ้เลนเขียวแบบนี้น่าจะเคลือบมาดีนะครับ น่าจะคุณภาพดีเลยตัวนี้ ก็ใส่เลนตาที่แถมมาครับ ก็จะประมาณนี้โอเคเลย ใส่เลนตาแล้วหล่อเลยครับ หุ่นสวยพอดีเลย ไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ประมาณ 3 นิ้ว เท่ากับ 3 นิ้วมือนะครับ ความยาวก็ประมาณฝ่ามือ ติดกับปืน น่าจะติดได้กับปืนทุกขนาดเลยนะครับ ตัวนี้ที่มีในบ้านเรานะครับ ปืนทุกขนาดที่มีในไทยนะครับ รับ recoil ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องสำหรับติดรางนะครับ ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ฟังก์ชันก็ลูกเล่นก็น่าจะเยอะอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยรีวิวรายละเอียดด้านในให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเรื่องสเปคเรื่องอะไร ตัวนี้ก็คร่าวๆเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ร้านได้มานะครับ ตัวนี้แล้วก็มีเลเซอร์วัดระยะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่นปรับแสงได้3สีนะครับ ก็จะเป็นแสงสีปกตินะครับ สี normal นะครับ ก็เป็นสีภาพสีทั่วไปเนี่ยครับ แล้วก็จะเป็นภาพ black light นะครับ ก็จะเป็นภาพขาวดำครับ ก็จะเป็นภาพขาวดำแล้วก็เป็นแสงสีเขียวเพิ่มมานะครับ ตัวนี้เพิ่มพิเศษมาเป็นแสงสีเขียว ตัวนี้จะเป็นช่อง USB ครับ USB จะเป็นType C แล้วก็ HDMI mini นะครับ แล้วก็จะเป็นช่องตัวนี้จะเป็น Micro SD นะครับ หรือเป็นพวก TF card นะครับ ก็จะเป็นขนาด Micro SD นะครับ ตัวนี้ทำฝามาแบบซีลกันน้ำนะครับ ตัวนี้สามารถกันน้ำได้นะครับ จุ่มน้ำได้ ก็ซีลทุกจุดนะครับ body อันนี้เป็นปรับเลนตาครับ แล้วก็เลนตรงนี้ก็เป็นเลนโฟกัสนะครับ ตัวนี้กำลังขยายที่ 6 เท่านะครับ ระยะเริ่มต้น แล้วก็สามารถซูมแบบดิจิตอลได้อีกนะครับ ซูมได้ 3.5 เท่านะครับ 1 เท่าถึง 3.5 เท่านะครับ อันนี้เป็นระยะซูมดิจิตอลนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวจากตัวกล้องครับ ตอนถ่ายให้ดูนะครับ แล้วก็ตอนติดปืนนะครับ ถ้าใครรอชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ครับ ล่าสุดเดี๋ยวจะลงคลิปตอนติดตั้งกับปืนแล้วก็ลองยิงดู เอาคลิปมาให้ชมนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนะครับผม เดี๋ยวจะมีลงคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับอุปกรณ์กล้องติดปืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องแบบอินฟราเรดนะครับ กล้องแบบบันทึกวิดีโอในตัวเลยนะครับ ใครชอบบันทึกวิดีโอถ่ายเก็บภาพไว้ก็ตอนนี้ไม่ต้องไปหา scope cam หาอะไรนะครับ ใช้ยิงได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มี body และก็ขนาดที่กระทัดรัดแล้วก็สวยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวฝากติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยวจะลงคลิปตอนติดกับปืนให้ดูนะครับ สวัสดีครับ